สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ มาดูกันนะคะป้าออด มาแต่ใส่เนาะเจ้แต่งตัวงามแท้
มาตั้งแต่ถอนก้า
มาจากทอนก้านะคะ
ในมัดก้ากันยังอยู่นะโอ้ยอันตอกก้ากันยังอยู่น้ำมืออยู่ค่ะ เบิดตอกนี่แหละค่ะตั้งสิแล้วหน้าก็ได้คิดว่า
เมื่อนี่ลูกเดจังมัด
<laughs> มือนี้ร้อย ได้ประมาณร้อยร้อยยี่สิบมัด
ร้อยยี่สิบมัดสามคนนะคะกล้าลูกยากคุณปะ
จ้า สี่คนเด้
สี่คนได้ร้อยซาว
ร่วมกับเจ้าของนั่นเด้
กล้าลูกยาก
แมน
ฝนมันตกลงมามันเลยลูกยาก
โลกยากหลาย
อืม
ฝนตกน้ำพร้อมคุณแม่มฝนตกน้ำพร้อม
อืม มาดูย่าพากันทำอะไรกิน
เจ้าเห็นอย่างยาย
เนาะ
เจ้าเห็นอย่าง
หัวเขาใหม่
หัวทำไม
สิก้อยปลาหมึกแต่ว่าเขาใหม่เบิด
โอ
ปาดคือ้ได้เสืองามแท้บัดนี้
บุ้ยลืมเห็นอีแม่ใส่เสื้องาม
เบ๊ะคือได้เสืองามแท้
งามอยู่บ่
โอ้
เริ่มยุบๆเนาะอืม
ย
เอฟ ซี
ฮึ
อ้าเขาได้ใส่เสื้องามแท้ลืมเห็นเสื้อสีชมพูอองตอง
เออ แม่บุอม แม่
บ่งามปะล่ะ
ไอ้น้ำมนต์มาให้เพิ่นว่าเขาเจ้าฝากมาให้สอง
ได้มาจากโตล่ะ ฮะ โอ้ยจะแม่นซื้อเสื้องามเด้คุณเอฟ
กินเออกินก็สามตรงกินค่ะ
ซีทางใดเนาะเนาะบัดนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เด้ออันซื้อเสื้อพ่วงมาให้แม่ยายผ้าจะแม่นเราได้ใส่เสื้องามได้มื้อนี้ปาโท
ขอบคุณเอฟ ซี นะคะ ที่ส่งมาให้แม่นะคะ
ปาโท
เอออี
โอ้โท
เบ๊ขอบคุณเพื่อนในเบ๊
หยังล่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะวสัน
เออ
เสื้องามอีหลีคนกับลูกมีราศีขึ้นมาทันทีเลย
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะที่ส่งเสื้อกับ ได้เสื้อกับผ้าถุงนะคะ
อืม
อืมเกือบมันใจนะแม่
ลูก <coughs> ขอบคุณเอฟ
อ่านะฮะนะ
ซี เอ้ย
อืม
ตำข้าวคั่วเสร็จแล้วนะคะ มาดูฝีมือยาผาก้อยหมึกนะคะ อันนี้ลวกแล้วนะคะลวกแล้วก็
ปอดปลาหมึก
ลวกแล้วก็หั่นหั่นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะคะ หนวดมันเนาะ
หนวดปลาหมึกเออปลาหมึกยักษ์
ปลาหมึกยักษ์ สูตรยาพานะคะ บีบน้ำบักนาวใส่ด้วยค่ะพี่น้องอันดับแรก
มะนาวมันหอม
อืม
มันทำมีน้ำนะ
ต้องขอขอบพระคุณนะคะ เอฟ ซี นะคะ ช่องนันชาแนลนะคะ ที่ส่งผ้าถุงกับเสื้อมาให้แม่นะคะ กับพ่อนะคะ เราใส่คือๆค่ะพี่น้อง เสื้อสีหวานมาก นันนอหนูไม่อากาศนอหนูทอทหารกลันนะคะชาแนลนะคะ ช่องนันชาแนลนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนันชาแนลด้วยนะคะ
ใส่อันบวงไม่แม่
ใส่ข้าวคั่ว เอาข้าวคั่วตำใหม่ๆจากโคกใหม่ๆเลยโอ้นี่เมื่อนี่ยาผ้าปันเห็นหน่อไม้สุกใบ
อืม
หน่อไม้ดองนะคะ
แช่ไว้สักก่อนอืม
แช่น้ำใส่เกลือป่ะเนี่ย
อืมใส่แค่เกลือ
ใส่เกลือนะคะเนี่ยเอามาสับสับสับนะคะหน่อไม้มาจากนาปะออนนะคะ หน่อไม้ยังกระเบะ
ไม่บง
หน่อไม้บงแล้วค่ะเนี่ย สับเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็แช่เกลือนะคะ ใส่หลายบ่เกลือ
ลายเติบอยู่
หลายเติมเนาะแช่แช่น้ำจักมือบ่เนี่ย
แต่มืออื่นนี่ก็คั่นแล้วเนาะ
พรุ่งนี้
มือก็กินแล้ว
คั้นนะคะ คั้นใส่ดองใส่กระปุกไว้นะคะ สองสามวันก็กินได้โอ้ใส่ยังไงแล้วนะใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกป่นนะคะ
เออ
ใส่
ใส่ผักบัว
ต้นหอมนะคะ มีต้นหอมแล้วก็
ก็สิจะใส่ละ
ผักหอมเปรย์ ชีใบเลื่อยนะคะ ใส่ผงชูรสหรอบ่ใส่ผงนัวยัง
ใส่กวดน้ำปลาอีกแล้ว
ใส่ผงนัวหรอบ่
ใส่แล้ว
ใส่น้ำปลาร้าต้มนะคะ ใส่ลงไป
อันนี้น้ำปลาบ่ น้ำปลาบ่อืม
น้ำปลาน้ำปลา
ใช่ไหม
ใส่หลายหรอบ่ข้าวคั่วใส่หลายๆยังแซ่บ ใส่น้ำปลานะคะ อืม โคลนโคลนนะคะทีนี้
อืมใส่อีก
ใส่อีกอะไรยังหอม คนนะคะทีนี้โคลนโคลนนะคะ หอมมาก
ก้อยหนวดปลาหมึกพี่น้องเอ้ย F C เอ้ย ปลาบึกปลาหมึกยักษ์
ปู่ผ่องไม่รู้ได้อะไรกินนะคะวันนี้
อืม
ซุมลุงพลไปหอดหรอบ่เนาะ คิดว่าหอดหรอบ่เบะ
ฮอดแล้ว
หอดแล้วเนาะ
อืมมันเล่นรถด้วย
เพิ่นเลยรถเร็วหอมมาก หอมข้าวคั่วนะคะตำใหม่ๆนะคะ
เบิ่งซีมันก็เด้อ
ซิมมาเนี่ย
สมบ่จังใด
ยังไงเบะ เป็นยังไง
พอดี
ใส่ขอซิมอยู่
พอดีจ้ะ
เดี๋ยวชิมกัน ชิมก่อน
ปลาหมึกยักษ์
ปลาหมึกยักษ์ค่ะพี่น้อง
อืม
ปลาหมึกยักษ์ ตอนอิบเอฟ
มันน่าใส่บ่
เดี๋ยวชิมก่อน อืมใส่มะนาวอีก บ่เผ็ดใส่พริกอีกก็ได้
บ่
อืมใส่พริกอีก พอแล้วของน้ำหน่อยเบะ
เนี่ย พอแล้วบ่
อืมใส่พริก เผ็ดไปสิเค็ดแขว ปักพริกว่าแม่นข้าวคั่ว
อ่ะอันนี้บ่
อืมใส่หมักพริก อืมใส่อีกเออนั่นแหละ โอ้แซ่บแซ่บบัดนี้รายการแล้ว รอป้าออนอาบน้ำอยู่นะคะ ป้าออนเพิ่งมาจากนาเดี๋ยวค่อยกินข้าวกันนะคะมาเบิ่งผักค่ะพี่น้อง
จางเข้มพอดีบ่
ผัก พอดีผักนะคะผักสดๆเลยนะคะเก็บมาจากสวนหลังบ้านนะคะ มะเขือนะคะ ผักแพรวมะเขือเปราะหลังบ้านใบมะระขี้นกก็มาหน่อยเถอะ
จะแล้วยานว่าบ่มีผู้กินได้
ซ้ำนี่กินมีผู้กินบ่แล้วก็ผักกระถินนะคะกระถินข้างรั้วหลังบ้านนี่ที่สำคัญตัวนี้ แต่มันจะแก่แล้วเนาะ
อืม
อัน เพกาบ่มักลิ้นฟ้าล่ะค่ะ ลิ้นไหม้บ้านเขาเอิ้น กินก็ป่นกบแซ่บคักอันกับลาบ
ก็จานหน่อยปวดเลยจานหน่อย
เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยนะคะ กับข้าวเย็นนี้นะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ อันนี้เอาไว้ แต่มันโบเบิด
อืม
โอ้ยหอมคักเร็วๆเด้อป้าอ่อนเด้ออาบน้ำมาเด้อ สิลุยก่อนแล้วเด้อนี่
อืมมันพอเผ็ดก็ได้กับ
คุณน่ะมีพริกรอพร้อม
อืมผู้ใดมาเผ็ด
พริกสดนะคะพริกรอนะคะ ใส่อีก พร้อมทานแล้วนะคะ
มาเด้อ เอฟ ซี เอ้ยกินก่อนอันปลาหมึกไง
หอยปลาหมึกใหญ่
หนวดปลาหมึก
หนวดหมึกนะคะ
แซ่บแท้ๆ อืม แซ่บหลายอีหลีนั่นล่ะ ก็พักสไลด์กับ
อืมผักหลายอย่างแซ่บ
ขมหน่อยหนึ่งข้าวปานก่อยขมบ่หรอก
อืม
กินจะเฮ็ดตอนได้สุด
กินแต่เห็ดแล้วก็เบื่อไปดิ
อืมขึ้นกับแกงเห็ด
มันคือแกงเห็ดมีอันนี้ด้วยนะคะ
อืม
หมู
อันนี้จะปิ้งหมู
ปิ้งหมูแต่บ่มีแจวเนาะ
หมูสามชั้น
หมูสามชั้น
ดูว่าจะก่อยจะยังไง
ป้าออนยังไม่อาบน้ำไม่เสร็จนะคะไปกินทีหลังนะคะแม่หิวข้าวแล้วให้แม่กินก่อน ทาบ่ได้ว่าสัตว์หิวแห้งได้กินข้าวเที่ยงอยู่บ่พี่
อืม บ่
บ่ได้กินข้าวเที่ยง
บ่กินข้าวเทื่อเดียว
ก็เลยหิว
อืม
กินก่อนเลย ยามเวียกบ่ทากันดอกยามมื้อแลงผู้ใดพร้อมก็กินก่อนโลด
สะอาดแล้วมันก็ ยังคือ
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องปู่ผ่องย่าพา
แซ่บหลายแซ่บหลาย
family ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากช่อง นัน Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ที่ฝาก เสื้อผ้าถุงเนาะให้ย่าพากับปู่ผ่องนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ